สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ทีเด็ดบอลผู้หญิงวิเคราะห์บอลกับนู๋เล็ก ปิ๊กกาจูผู้ดำเนินรายการนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ 4 กุมภาพันธ์ค่ะ พศ 2564 นะคะก็เช่นเคยค่ะ นู๋เล็กก็มีคู่บอลเต็งดีๆ มาฝากพี่ๆน้องๆใช้เป็นแนวทางเหมือนเคยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงทีเด็ดบอลเต็งของนู๋เล็กในวันนี้ นู๋เล็กก็อยากจะฝากพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นู๋เล็กด้วยนะคะ เพื่อพี่ๆน้องๆจะไม่ได้พลาดทีเด็ดฟุตบอลดีๆ อย่างเช่นวันนี้กับนู๋เล็กในทุกๆวันเลยนะคะ และอีกช่องทางหนึ่งนะคะ พี่ๆน้องๆทุกคนสามารถแอดไปได้ที่เฟซนู๋เล็ก ปิ๊กกาจูนะคะ ตรงนี้นู๋เล็กพร้อม standby ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ จะชวนดูบอลหรือแอดคุยคู่บอลที่ต้องการก็ได้นะคะ สำหรับฟุตบอลวันนี้นะคะ นู๋เล็กจะมาวิเคราะห์ในศึกโคปาเดลเรสเปนนะคะ เป็นคู่ของเรอัลเบติสค่ะปะทะแอตเลติกบิลเบาค่ะ คู่นี้จะแข่งเวลาตี 3นะคะ เรทราคาบอลเปิดมาที่เจ้าบ้านเรอัลเบติสนะคะ ต่อปปค่ะ สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนี้นะคะ เจอกันมาแล้ว 10 นัดค่ะ เรอัลเบติสนะคะ เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของแอตเลติกบิลเบานะคะ เสมอด้วยสกอร์ 2-2 ค่ะ ชนะด้วยสกอร์ 3-2 ค่ะ ส่วนแอตเลติกบิลเบานะคะ เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของเรอัลเบติสนะคะ ชนะด้วยสกอร์ 1-0 ค่ะ 2 ครั้งนะคะ และชนะในนัดล่าสุดนะคะ ด้วยสกอร์ 4-0 ค่ะ เรามาต่อกันที่ทรรศนะเกมในวันนี้นะคะ ในศึกสเปนโกปาเดลเรนะคะ เกมในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะคะเรอัลเบติสนะคะ เตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมแอตเลติกบิลเบานะคะ โดยเจ้าบ้านเรอัลเบติสนะคะ ภายใต้การนำทีมของเอมานูเอลนะคะ ยังพาลูกทีมนั้นเล่นกันได้อย่างลงตัวนะคะ และมั่นใจนะคะ เกมที่แล้วก็เอาชนะโอซาซูน่ามานะคะ ทีมโซนล่างของตารางในเกมลีกมาได้นะคะทำให้ตลอด 8 เกมหลังสุดของพวกเขากับทุกรายการนะคะ ก็ยังคงไม่แพ้ใครนะคะ เกมนี้เจอกับแอตเลติกบิลเบานะคะ โดยกุนซือมาเซลิโนนะคะ ที่เพิ่งจะพลาดท่าแพ้มานะคะ ในเกมล่าสุด ซึ่งจากเนื้อเกมจริงๆแล้วนะคะ ก็ไม่น่าเกลียดแต่อย่างใดนะคะ และทำให้เป็นการแพ้หนแรกในรอบ 6 เกมเลยนะคะ ดูแล้วเกมนี้นะคะเรอัลเบติสได้เปรียบในการเฝ้ารังก็จริงนะคะ แต่ว่าจากการ head to head แล้วนะคะ พวกเขานั้นเป็นทีมที่ไม่ชอบเจอกับแอตแลนติกบิลเบาเลยนะคะ 8 หนหลังสุดนะคะที่เจอกันมาพวกเขานั้นชนะได้แค่หนเดียวเท่านั้นนะคะ และเป็นการแพ้ไปถึง 5 ครั้งอีกนะคะ ดังนั้นเกมนี้นะคะคาดว่าผล ขออภัยค่ะ ดังนั้นนะคะ นู๋เล็กคาดว่านะคะ เกมนี้ผลน่าจะเอ็นเอียงเข้ามาทางฝั่งผู้มาเยือนเสียมากกว่านะคะ แม้ว่าเจ้าถิ่นจะมาด้วยฟอร์มที่ดีมากก็ตามแต่นะคะ ทีเด็ดวันนี้นะคะ นู๋เล็กก็เลยฟันรองไปทางแอตเลติกบิลเบานะคะ ผลสกอร์ที่คาดก็จะอยู่ที่ 0-1 นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทรรศนะเกมในวันนี้นะคะ หนูเล็กก็เลือกฟันลองไปทางแอตแลนติกบิลเบานะคะ ถ้าพี่ๆน้องๆคนไหนนะคะ มีทีมในใจที่เหมือนหนูเล็กก็ใส่ตามกันมาได้เลยนะคะ ไม่รับพวกเกียร์หลังเกมนะคะ เพราะว่าหนูเล็กวิเคราะห์บอลสดตลอดก่อนเกมทุกวันเลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้คู่ไหนเพิ่มเติม หรืออยากได้กลุ่มฟุตบอล VIP นะคะ ก็แอดเข้ามาคุยกับหนูเล็กได้ที่ ID นู๋เล็ก_789 นะคะ หรือติดตามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ผู้หญิงวิเคราะห์บอลนะคะ ตรงนี้หนูเล็กจะอัปเดตข่าวสารเรื่อยๆเลยนะคะ แอดกันเข้ามาได้เยอะๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หนูเล็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ